คุณกับเขาใช่คู่แท้ของกันและกันหรือเปล่า สำหรับใครที่กำลังสงสัยว่าคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ตอนนี้ จะใช่เนื้อคู่จริงๆของคุณหรือเปล่า ใช่คนที่คุณกำลังตามหาอยู่ไหม คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ แล้วเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกันค่ะ ขอดูพลังงานก่อน The Sun ไพ่นะสวยงามมากนะ The Sun คือสิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิต คือพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ เก้าดาบ ชาวราศีธาตุลม เมถุนตุลกุม จากเหตุการณ์แย่ๆที่ผ่านมานะเก้าไม้เท้านะชาวราศีธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นยังไงต่อเก้าเหรียญ ชาวราศีธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรตอนนี้เก้าออกมาหมดเลย สองเหรียญนะคะ Two of Pentacles นะคะเป็นชาวราศีธาตุดินเหมือนกันนะคะ Five of Pentacles ค่ะห้าเหรียญค่ะ Judgment ค่ะ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าค่ะ10ดาบ หนึ่งถ้วย คนที่ใช่คนที่ถูกใจคิงถือไม้เท้าค่ะ ยินดีด้วยยินดีด้วยจริงๆนะกับอีกหนึ่งคู่รักนะคะที่ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พบเจอกัน ปกติแล้วเวลาที่กบดูไพ่แรนดอม บอกเสมอเลยว่าถ้าหากว่าเรากำลังดูเรื่องความรัก แล้วใน relationship หรือในความสัมพันธ์นั้นออกมาเป็นคิงและราชินีที่ถือสิ่งเดียวกัน บ่งบอกถึงการเป็นคู่ของคนนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ไพ่ทั้งสองใบนี้ หรือราชินีหรือคิงจะถือสิ่งเดียวกันในจำนวนไพ่แค่10ใบนะคะ สำหรับคุณกับเขาแล้วถือว่าเป็นคู่ค่ะ นี่คือคู่แท้ของกันและกันไพ่ที่มาสมทบก็คือ The Sun นั่นเองนะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วย คุณทั้งคู่นะต่างเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน แล้วก็ต่างก็เป็นสิ่งดีๆ ที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของกันและกัน อาจจะมีที่ว่าคุณทั้งคู่อาจค่อนข้างที่จะ ผ่านเรื่องแย่ๆมานะคะ บางท่านนะ บางคนนะคะเก้าดาบ คุณผ่านเหตุการณ์ที่แบบแย่มากๆเลยเก้าดาบเป็นอะไรที่ถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยล่ะนะคะ และบางท่านก็ถึงกับ10ดาบเลยนะ เก้าดาบ10ดาบเป็นความรู้สึกที่ ไม่สามารถที่จะวางใจลงไปได้เลย10ดาบนี่คือการถูกทำลายความไว้ใจจากคนที่ตัวเองรักและก็ไว้ใจที่สุด คนใดคนหนึ่งหรืออาจจะทั้งคู่เลย คุณอาจจะผ่านเหตุการณ์นี้มา เก้าไม้เท้า เป็นความเจ็บปวดที่แบบว่าน่าเบื่อมาก เป็นอะไรที่คุณเจอแล้วนานนานแล้วแล้วก็ซ้ำซากวนลูปอยู่ความสัมพันธ์ที่แย่ๆ คุณทั้งคู่กำลังเจอกับสิ่งนี้มา มันเป็นอะไรที่แย่มากๆเลย จนกระทั่งมันถึงจุดของมันนะคะ 5เหรียญ คุณถูกด้อยค่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็คุณน้อยใจบ่อยๆมากในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ที่อาจจะมีมากกว่า1คน ความสัมพันธ์ที่ balance 2คน หรือว่าดึงกันไปดึงกันมาจนคุณมีความรู้สึกว่าคุณเบื่อหน่ายกับมันมากๆ และจึงได้มาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ คุณกับเขานะคะ คิงและราชินีถือไม้เท้าสองคนนี้ ได้พบเจอกันตามโชคชะตาของคุณนะ Judgment นะคะคือไพ่ที่บ่งบอกถึงความผูกพันที่ยาวนาน ความผูกพันเดิมที่มีมาตั้งแต่ ภพชาติที่แล้วด้วย เป็นภพชาติเดิมของคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะเป็นคู่ที่ผูกพันกันมาตั้งแต่ภพชาติเดิมแล้ว คุณกับเขารอพบเจอกันค่ะ ในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเอง คุณกับเขารอเจอกันในเวลาที่คุณสมบูรณ์ที่สุดพร้อมที่สุด แล้วก็คุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากที่สุดแล้ว คุณถึงจะได้พบเจอกัน 9เหรียญเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความพร้อมที่สุดสมบูรณ์ที่สุดของแต่ละคน อาจจะเป็นไพ่ของการรักตัวเองด้วยนะคะ สำหรับคุณกับเขารอพบเจอกัน รอเจอคุณเป็นคนที่ใช่ต่อกันและกันแหละ เพียงแต่ว่าคุณรอเจอกันเมื่อถึงเวลาที่คุณทั้งคู่พร้อมและสมบูรณ์ที่สุด จึงเป็นเวลาของคุณกับเขา เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าความเป็นคุณกับความเป็นเขามีบางสิ่งที่เหมือนกันมากๆ นั่นก็คือเหตุผล คุณและเขามักจะเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องเลือก คุณมักจะเลือกที่จะทำอะไรให้คนอื่นก่อน เลือกความสุขของตัวเองไว้ทีหลัง เลือกทำเพื่อตัวเองไว้ทีหลัง คุณกับเขามีเหตุผลมากมายเลยที่จะทำอะไรเพื่อใคร แต่ไม่มีเหตุผลที่จะทำเพื่อตัวเองเลย นี่คือเหตุผลที่เมื่อคุณทั้งคู่พร้อมที่สุดแล้วคุณถึงต้องมาพบเจอกัน ราชินีถือไม้เท้ากับคิงถือไม้เท้า เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ไม่เจ้าชู้แล้วก็พูดไม่เก่งด้วยเลยทั้งคู่เลย จึงอาจจะทำให้การสื่อสารบางครั้งไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ คุณอาจจะสื่อสารกันไม่ได้ลงตัวสักเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงซะคุณสองคนมีความจริงใจต่อกัน ถ้าถามว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่แท้ของกันและกันหรือเปล่า ตอบได้เลยว่าคุณกับเขาเป็นคู่แท้ของกันและกันจริงๆค่ะ ตามไพ่ที่ขึ้นเลย นะ แบบนี้เลยที่ผูกพันกันมายาวนานมากแล้วด้วย ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอาจจะมีบ้างที่มีความน้อยใจแล้วก็ไม่เข้าใจ เนื่องจากพูดไม่เก่งทั้งคู่ หรือเหตุผลเยอะทั้งคู่ด้วย ถ้าคุณเป็นคู่ที่เยอะก็จะเยอะด้วยกันทั้งคู่ ถ้าคุณเป็นคู่ที่ มันจะมีความเหมือนกันในความเป็นคุณกับเขา ขอแสดงความยินดีด้วยกับคู่รักคู่นี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ